สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำเมนูทอดมันหัวปลีนะคะ สูตรอร่อยง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ สูตรนี้ใช้หัวปลีสองหัวนะคะ ผ่ากลางแล้วก็ผ่าอีกสิกลางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หั่นเฉลียง ไม่ต้องหั่นเล็กไปนะคะ ให้เป็นชิ้นนี่ค่ะ ไส้ก็ไม่ต้องเอาออกด้วยนะคะ ค่ะ ใส่น้ำที่แช่น้ำส้มสายชูไว้นะคะ ล้าง แล้วก็เอาออกขึ้น แช่เพื่อที่ไม่ให้หัวปลีดำค่ะ ให้สะเด็ดน้ำพริกแกง หนึ่งช้อนโต๊ะ ไข่ไก่สี่ฟอง ตอกลงไปนะคะ ผงชูรสหรือผงปรุงรสก็ได้นะคะ สองช้อนชา น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ตีทั้งหมดรวมกันนะคะ ให้เข้ากันใครจะใส่ซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สิบสี่ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวก็หัวปีที่เราล้างน้ำส้มสายชูไว้แล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็คนไปก็เติมน้ำเปล่า สองถึงสาม ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ ถ้ารู้สึกหนืดไปนะคะ ค่ะ ตั้งน้ำมันไว้แล้ว พร้อมทอดไฟแรงแล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วไฟกลางค่ะ นี่นะคะ ใช้ทัพพีตักทอดลงไปเลยค่ะ เราจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าชิ้นเล็กไปจะไม่ค่อยเวลาพอสุกแล้วเวลาเรากัดจะไม่ค่อยเอ่อได้คำเป็นคำพอดี นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทอดพอเหลือง นี่ค่ะ กรอบเหลือง ตักขึ้นมา สะเด็ดน้ำมันนะคะ นะคะ พร้อมหม่ำได้เลยค่ะ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้จ้า